โอ้โหดูครับ โอ้โห คันกับรุดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาครับผม วันนี้ผมพามาหาปักเบ็ดปลาชะโดอีกแล้วนะครับ นี่ เหยื่อที่ผมใช้ ปลาไหลเหมือนเดิมนะครับ มา เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า พลาดไปแล้วครับคันนี้เหยื่อขาด2ท่อน สวัสดีตอนสายๆครับ จะบอกว่าตอนเช้าๆก็แม่8 โมงไปแล้ว <laughs> มาครับผมมาดูเบ็ดกันหนูขี่รถมาเห็นคันกลมๆอยู่นู่นนะครับ ไปดูกันครับ
อุ้ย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 
โอ้ยหลายคนหลายคน
เห็นเห็นเนิบเนิบอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไม่เคยเห็นตัวเลยนู่นนู่นนู่น โอ้ โห โอ้โหดูครับ โอ้โห คันกับรุดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอไปใกล้ๆหน่อย โอ้โห
คันเกือบรุดอ่ะ หวังแค่นิดเดียว
โอ้โห
โอ้โห มันเลอะเลย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหดูครับ
โอ้โห
หลายโลอยู่นะครับตัวนี้ ปุ๊กเลยนะครับคันแรกก็ เมื่อวานเย็นนะครับตอนที่ผมเกี่ยวเสร็จแล้วผมมานั่งปัก นั่งคอยดูนะครับ กัดเหมือนกันแต่กัดไม่ติดกัดหลุดไปหนึ่งตัวก็น่าจะเป็นไซส์นี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นตัวเลย ตอนที่นั่นนี่
สุดยอดอะ
ยอด สวยงามครับผม ก็เหยื่อที่ผมใช้อันนี้นะครับเป็นเหยื่อปลาไหล ลูกปลาไหล แจ๋วมันมาแล้วนะครับตัวแรก เดี๋ยวไว้นี่ก่อนดีกว่ามั้งแล้วเดี๋ยวไปดูเสร็จก่อน
ไป
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยกลับมาวางอีกที เดี๋ยวซุกไว้ในปลาดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีก3คันที่เหลือก่อน คันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไม่ได้ใส่ทิ้งไว้ต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เก็บเลย ปลาไหล โอ้ยแข็งแรงดีนะไว้ต่อกันแต่ก็ขี้เกียจเข้ามากู้อีก ปล่อยครับเหยื่อ ปล่อย
นี่โดนกัดเหรอ
นี่เป็นเหยื่อปลาช่อน ดู เนี่ย
อุ้ย
โอ้มันกัดเอาหัวไปเฉยเลย โอ้โห
<laughs>
เนี่ยเละเลย กัดโดนเบ็ดเลยนะแต่ไม่อยู่ ด้วย
โอ้โหภาพ
โอ้โหเสียดายครับนี่ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ พอดีมีเหยื่อปลาช่อนอยู่หนึ่งตัว เรียบร้อย <laughs> คันที่สามไปครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่สี่ที่ว่าเมื่อวาน ปลาชะโดกินแล้วไม่ติดนะครับแล้วผมเอาไปเปลี่ยนใหม่
หมดสภาพ <laughs>
ร้อยแหงเลย เลยต้องกลับมาแก้มือนะครับตรงนี้ ไปดูคันสุดท้าย เอา เหยื่อหมดเหรอ
เป็นไง
โอ้ยโดนกินจะไม่อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห
อ้าวไม่เป็นงั้นนะ <laughs>
โดนกินจะไม่อยู่ นี่หลุด โอ้โห ตรงนี้นะครับเมื่อวานที่ว่ากัดแล้วหลุดไป กินเหยื่อเฉยเลย
เราต้องกลับมาใหม่
ต้องกลับมาแก้ มือ กัดไม่อยู่
เป็ดเป็นไงมั่ง
นี่หนิกหน่อย เฮ้ย เกือบง่างอะ ยืดเลยอ่ะเนี่ย เบ็ดยืด
ไม่เท่ากัน
เกือบจะง่าง ไปเดี๋ยวไปปลดปลาตัวนั้นเดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูนะครับว่าได้กี่โล
ไป
กูมาเสร็จแล้วนะครับไม่มีตัวเลยกัดแต่ไม่อยู่นะครับกัดไปสองคัน แต่ไม่อยู่ โอ้ยตัวนี้ หลุด4 โลไปมั้งตัวนี้ โอ้โหดูลาย3 โลครึ่ง4 โล
อยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้น อ่ะปลดค่ะ ตัวเดียวก็ยังพอได้ลุ้นนะครับ เขาไปเป็นจุกด้วย หมานนะครับ ลืบ